ก็ ภูมิใจมาก พากันเฮ ภูมิใจ แล้วก็อยาก <coughs> ขอบใจ ทุกคนที่มาเชียร์และก็ขอบใจทาง ลาวที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา อยากขอบใจทีมบ่ว่า บ่แม่นว่าเรายิงงามแต่ว่าเขาช่วยกัน support แต่ว่าเรายิงได้เป็นประตูที่สวยงาม อยากขอบใจหลายๆ
ค่ะ จังหวะนั้นคือเป็นจังหวะที่เราถนัดอยู่แล้วไหมคะ แบบบอลลอยมาคือหวดเลยโดยไม่ต้องจับ
ใช่ใช่ใช่เป็นลูกถนัดเพราะว่าเคยยิงให้ทีมชาติสองสามประตูแล้วแบบนี้ ใช่ครับ พวกเราพอใจมากเพราะว่าทีมชาติไทยเป็นทีมต้นๆอันดับในอาเซียนพวกเราเป็นทีมที่แข็งแกร่งถือว่า พวกเราภูมิใจแล้วก็ อยากเอาข้อผิดพลาดหลายๆอัน แล้วก็เราสิเอากับทีมชาติไทย ไปฝึกซ้อมเพราะว่าในเกมมื้อนี้เราก็มีข้อผิดพลาดหลายแล้วก็กลับเมือลาวเราจะไปแก้ไขแล้วก็ฝึกซ้อมต่อเพราะว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่แข็งที่แข็งแกร่งหลายทีมชาติไทยนับถือนับถือมาก ก็ ยังยังอีกยังอีกหลายแต่ว่าเราต้องพัฒนาเพราะว่าทีมชาติลาวของเรามีแต่ ตัวเล็กแล้วก็ไม่ใช่ตัวเล็กเป็นยังหนุ่มหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหลายเพราะว่าอายุไม่เยอะ พวกเราก็ กลับเมื่อประเทศลาวฝึกซ้อมให้หนักเพื่อ รายการไทยไทยปีนี้ใช่ครับ
ค่ะ
บ่ได้ตั้งเป้าหมายสูงเนาะสิเฮ็ดในแต่ละแมตช์ให้ดีเพราะว่าทีมพวกเรายังมีแต่เด็กหนุ่มน้อยสิเฮ็ดผลงานในแมตช์ต่อแมตช์ให้มันดี ใน รายการท้ายปีนี้นะใช่ ก็ได้ได้เยอะหลายๆอย่างจากที่เราไปเล่นที่นอกประเทศสองปี อยากมาพัฒนาประเทศเราและอยากให้ นักเตะลาว นักอยากให้นักเตะลาวออกไปเล่นที่ต่างประเทศเพื่อมาพัฒนาประเทศและก็พัฒนาทีมชาติลาวเพราะว่าตอนนี้ ยังมีบ่หลายเนาะเพราะว่านักเตะสิออกไปเล่นอยู่นอกประเทศเพราะว่ามีส่วนน้อยก็บ่หลายมีแต่ลูกครึ่งใน ยุโรปส่วนหลายในประเทศยังไม่มีอยากให้นักเตะทีมชาติในตอนนี้ อยากให้ไปเล่นที่ไทยที่อะไรอยากให้ออกจากประเทศลาวเยอะๆใช่ อยากขอบคุณครับขอบคุณเพราะว่าไม่ได้ขอบคุณเพราะว่าเราไปทางไปฝั่งกองเชียร์ก่อนใช่ครับได้มาขอบใจขอบคุณทาง อี ซี ใช่อยากขอบคุณเพราะว่าเราได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยเพราะว่า พวกเราภูมิใจมากที่ได้อุ่นกับทีมต้นๆเพราะว่าระดับเรตติ้งมันต่ำเออมัน ห่างกันเยอะมากลาวกับไทยเพราะว่าเรามีได้อุ่นแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากทีมชาติไทยกับ แผนการเล่นของญี่ปุ่นเพราะว่าโค้ชอิชิเป็นโค้ชญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นเกมที่โอ้ ก็ไม่นานเพิ่งมาสองเดือนสามเดือนเพิ่งเข้ามาเพิ่งเพิ่งเข้ามาใน
อ๋อ
รายการนี้อุ่นเครื่องนี้ใช่ครับ
ค่ะ ได้เห็นว่าคุณเก็บตัวด้วยกัน สิบสอง วันเลยด้วยใช่ไหม
ไม่ถึงก่อนมานี้ไม่ถึงสองวันสามวันผมก็มามาแข่งเลยมาจากกัมพูชาแล้วก็บินตรงมาเลย
มาแข่งขันของเจอมาเลไหมคะ
ใช่
คุณคุณลงเกมเจอมาเลเซียด้วยใช่ไหมคะ
มา ใช่
อ่าค่ะ
ฝึกซ้อมสองวันสามวันใช่ก็มันก็ต่างไปต่างๆแต่ว่ามันเราก็ยังไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งมาเพิ่งเข้ามาแต่ว่าระบบการเล่นการอะไรก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นเราก็รู้ การเล่นเริ่มระบบเกาหลีเราก็รู้ญี่ปุ่นเกาหลีมันใกล้ๆเคียงกันนะใช่การเล่นใช่
ค่ะ สิ่งที่สังเกตคือเขามีเข้มงวดกับกับทีมเอ่อของคุณบุนพะจันเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการอาหารการกินวิทยาศาสตร์การกีฬาไหมเพราะว่าเห็นวิ่งกันแบบแรงไม่ตกกันเลยค่ะ
ใช่ตัวนี้เป็นพวกเราก็เริ่มพัฒนาจากนักเตะให้เป็นมืออาชีพไม่เราโค้ชทางโค้ชเกาหลีเขาก็ไม่ แปลว่าไม่กดดันนักกีฬาเท่าไหร่เพราะว่าตามธรรมชาติเลยว่า พวกเราก็กินกันแบบไม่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 กินแบบว่าเจ็บท้องอะไรเพราะว่าเขา อยากให้เป็นแบบมืออาชีพเขาก็บอกก็บอกก็สอนหลายๆอย่าง
ค่ะฝากถึงแฟนชาวไทยหน่อยค่ะ
<coughs> อยากฝากถึงแฟนชาวไทยนะอยากฝากขอบใจแล้วก็แฟนชาวลาวชาวไทยเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองทีมในวันนี้ พวกเราเล่นเต็มที่แล้วก็สู้กันอย่างมันที่ว่าเรา เราเสมอที่ว่าชนะ <laughs> วันนี้อยากขอบคุณกับเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็เอาไปแก้ไข จากไทยแล้วก็ผมก็ จะไป บอกน้องๆนักเตะกับเมื่อเราก็เมื่อฝึกซ้อมแล้วก็เมื่อพัฒนาขึ้นใช่ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ